กระบวนการ 3 ขั้นตอนนะคะ ในการปรับคลื่นแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าทำไมเนี่ยบางคนเนี่ยเขาขอแล้วเขาก็ได้รับในสิ่งที่เขาต้องการ เขามีวิธีการปรับคลื่นยังไงนะคะ แล้วคุณจะทำยังไงเนี่ยให้คุณเนี่ยได้ขอเนี่ยแล้วได้รับในสิ่งที่คุณต้องการค่ะ สวัสดีค่ะ Grow with youuu นะคะ เป็นช่องที่รวบรวมหนังสือดีๆนะคะ แล้วบทความดีๆ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ เพื่อจะได้เติบโตในแบบที่ดีที่สุดของตัวคุณเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกระบวนการปรับคลื่นพลังงานนะคะ ซึ่งจาก The Secret นะคะที่นำมาใช้เนี่ยได้นำแนวคิดนะคะมาจากคัมภีร์ไบเบิลภาคพันธสัญญาใหม่ค่ะ เป็นขั้นตอนที่มีคนเนี่ยประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ยนำมาใช้กันเยอะเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพูดถึงหนังสือนะคะ เนื้อหาอ้างอิงนะมาจาก Secret อุ้ย The Secret นะคะ sorry The Secret ค่ะ The Secret นะคะของ Rhonda Byrne นั่นเองค่ะ คุณจะทำยังไงนะคะ ให้คุณเนี่ยได้รับในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ขั้นตอนที่1คือการขอค่ะ การขอนะคะก็คือการบอกกับจักรวาลนะคะ หรือบางคนจะเรียกว่าพระเจ้าก็ได้นะคะ ก็คือบอกในสิ่งที่คุณต้องการเลยนะคะ ว่าคุณต้องการอะไร ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ การแบ่งปันคืนสู่สังคมนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเขียนออกมานะลงบนแผ่นกระดาษนะคะ เพื่อที่จะขอกับจักรวาลหรือพระเจ้านั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ คือเชื่อค่ะ เชื่อว่าคุณได้รับสิ่งนั้นแล้วนะคะ เชื่อเลยแล้วก็คิดไปเลยว่าคุณได้รับสิ่งนั้น เหมือนแบบว่ารู้สึกเลยว่าได้รับมันแล้วค่ะ ถ้ามีความสงสัยนะคะ เราก็บอกกับตัวเองอย่างแรงกล้าเลยว่าฉันรู้ว่าสิ่งนั้นกำลังมาค่ะ ตอนที่3นะคะ รับปลาบปลื้มยินดีนะคะ เหมือนแบบว่าตัวเองได้รับสิ่งนั้นมาแล้วนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกมีความสุขที่สุดนั่นเอง เหมือนเราได้รับสิ่งนั้นมาแล้วค่ะ วิธีการปรับคลื่นความรู้สึกทันใจนะ พูดกับตัวเองได้เลย 1 ขณะนี้ฉันกำลังรับ 2 ขณะนี้ฉันได้รับสิ่งดีๆในชีวิตทุกอย่างแล้ว 1 ขณะนี้ฉันกำลังรับ มี2คำพูดนะคะ 1 ขณะนี้ฉันกำลังรับ 2 ขณะนี้ฉันได้รับสิ่งดีๆทุกอย่างในชีวิตแล้วคนนะคะก็สงสัยว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะที่ฉันจะได้รับในเมื่อฉันขอแล้ว บางคนก็ขอไปเรียบร้อย ลงหน้ากระดาษนะคะ เชื่ออย่างสุดจิตสุดใจ เราก็จะได้รับ ก็คาดหวังว่าจะได้รับนะคะ แล้วเมื่อไหร่นะ จะบอกว่าเรื่องนี้ไม่สามารถบอกได้เลยนะคะ มันอยู่ที่ตัวคุณเลยนะคะ ว่าคุณจะปรับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพราะคุณจะปรับและจัดวางยังไง ให้ตัวคุณเนี่ยเข้ากับจักรวาลหรือเข้ากับ สิ่งที่อยู่เบื้องบนหรือว่าหลายๆ คนเรียกว่าพระเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมันอยู่ที่ตัวคุณแล้วนะคะ ก็ขอให้เป็น ช่วงเวลาแล้วก็เป็น timing ที่ จักรวาลนะคะ พระเจ้าจะจัดสรรสิ่งนั้นให้กับคุณนั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้ข้อมูลดีๆ อย่างนี้นะคะ และอยากเติบโตไปด้วยกันนะคะ ฝากคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ข้างใต้คลิปว่าคุณอยากขออะไรกับจักรวาลหรือพระเจ้านะคะ Grow with youuu นะคะ จะนำทริคดีๆนะคะ แล้วก็นำทุกคนไปถึงสู่ จุดนั้นให้ได้นะคะ ฝากติดตามช่อง Grow with youuu ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ